สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อถักอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ใส่3สีเนาะ3สี ทีนี้ของบุภามีสี น่าจะเกือบใช่กับของแบบเลยค่ะ เกือบใช่เลยเนาะ ทีนี้ของบุภาเนี่ยค่ะ ก็ ไม่เอาแขนยาว เพราะว่า <laughs> มันบ้านเรามันร้อนเนาะ บุภาก็จะทำเป็นเหมือนผืนสี่เหลี่ยมค่ะ คอปาด สี่เหลี่ยมคอปาดเนาะ ด้วยลายนี้ค่ะ เป็นลายถักที่ไม่ยากค่ะ แต่ว่าเห็นลายออกมาแล้วก็น่ารักดีค่ะ เอาไว้ใส่เล่นๆ ไว้ใส่เล่นๆนะ ทีนี้บุภาก็มีไหมสีตรงกับแบบเลยค่ะ ตรงกับแบบเลย แต่ว่าเป็นไหมพรมนะ นี่ถักได้ก็ครึ่งตัวแล้วค่ะ ก็เหลือถักอีกด้านหนึ่งก็เสร็จแล้ว แต่ว่าของบุภาเนี่ยใช้เป็นแขนตกเอาค่ะ ใช้เป็นรูปสี่เหลี่ยม พอแขนออกมาก็จะตกเป็นแขนกระดิ่งอ่ะ เป็นแขนกระดิ่งนะ เพราะว่าถ้าแขนยาวเหมือนของเขาเนี่ยก็สวยดีแหละค่ะ แต่ว่า ใส่บ้านเราน่าจะไม่ไหว <laughs> จะร้อนอยู่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันค่ะ อันนี้ไหมที่ใช้บุภาใช้ไหมลิซ่าบีนะคะ ลิซ่าบี มีขายที่เดอะมอลล์บางแคม้วน117 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีใช้ไหมของวีนัสก็ได้นะคะ วีนัส ก็เนื้อไหมก็โอเคนะคะ วีนัสเส้นเล็กอะค่ะ ใช้ไหมวีนัสก็ได้ บุภาจะชอบใช้พวกไหมพรม เข็มบุภาใช้ 1.3 นะ ใช้ 1.3 คือบุภาจะใช้เข็มค่อนข้างหัวเล็กค่ะ ลายนี้เพราะว่า มันจะได้พอรีดออกมาจะได้สวยเนี่ยค่ะ ลายนี้ถักแนวนอนนะคะ แนวนอนแบบนี้นะ แนวนอน นี่นะคะ ถักแนวอย่างนี้ไป วนรอบ อันนี้บุภาเปิด แผ่นหน้าเนี่ยบุภาถักเสร็จแล้ว ทีนี้บุภาเปิดวงแขนนี่นะคะ ที่เปิดวงแขนไว้ บุภาก็เอาประมาณนี้ เพราะว่า พอรีดแล้วมันก็จะยืดอีกค่ะ จะยืดอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้วงแขนนะ บุภาไม่เอาวงแขนใหญ่มาก จะเป็นรูป สี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม ทีนี้บุภาก็ถักต่อลายไปเลยค่ะ ถักต่อลายไปเลยเนาะ ขึ้นต้นก็ขึ้นต้นด้วยโซ่ค่ะ ด้วยโซ่ ว่าเราจะเอาความยาวที่เท่าไหร่ ส่วนคอเนี่ยค่ะ เราค่อยมาเก็บ อันนี้บุภาถักแผ่นหน้า ได้แล้วประมาณ2ไม้บรรทัดนะคะ ความกว้างนะ 2ไม้บรรทัด ความยาวก็ ประมาณเดียวกันค่ะ กว้างยาว2ไม้บรรทัด กว้างยาวนะ แต่ว่าไหมพรมรีดแล้วมันจะย้วยนะคะ มันจะย้วยนะ เนี่ยค่ะ ทำสี เดี๋ยวตัวนี้บุภาจะมาขึ้น ถ้าเราถักเป็นโซ่ยาวๆใช่ไหมคะ เหมือนตัวนี้นะ ถักเป็นโซ่ยาวๆก่อนนะ อันนี้คือพอเป็นโซ่ยาวๆ เดี๋ยวบุภาจะมาเริ่มให้ดูหน่อยหนึ่งนะคะ เริ่มให้ดูหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาสี ทีนี้สีขาวแล้วก็สีน้ำตาล ลายถักไม่ได้ยากหรอกค่ะแต่ว่า บุผาว่ามันสวยดีอะ <laughs> พอดีมีสี คือของแบบเขาเนี่ยค่ะด้วยเป็นเขาเป็น แฟชั่นเนาะ ลงพวกหนังสือแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีเขานี่ก็คือสีเขามาตรฐานอยู่แล้วแหละ สีสันเขาออกมาสวยอยู่แล้วเพราะพวกนี้มันเป็น แคทวอล์กอะแต่ว่าเขาไม่มี pattern นะคะแต่ว่าลายนี้มันพอมองออก พอแกะได้ พอแกะแบบได้บางทีบุผาแกะแบบก็เหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราถักเป็นโซ่ยาวๆแล้วใช่ไหมคะเป็นโซ่ยาวๆนะ สมมติว่าเป็นโซ่ยาวบุผาไม่ได้ขึ้นต้นให้ดูเนาะ ว่าเราถักเป็นโซ่ยาวๆเราก็มาปักตรงมุมเนี่ยนะคะมุมก่อน ที่จะขึ้น เริ่มแรกนะถักโซ่ว่าเราจะเอาความยาวเท่าไหร่เพราะอันนี้ ถักแนวนอนนะไม่ได้ถักแนวจากชายขึ้นไปถักแนวนอน แนวเอียง เดี๋ยวบุผาขึ้นพอขึ้นตอนแรกเนี่ยค่ะเราก็ขึ้นด้วย3โซ่นะคะ3โซ่พันหัวเข็ม1ครั้ง ปักลงที่เดิมเนี่ย ให้ได้3หลัก ให้ได้3หลัก นี่นะคะให้ได้3หลัก เว้น1โซ่ ตรงนี้ค่ะที่โซ่เราที่โซ่ระหว่างกันเนี่ยให้เว้น3โซ่นะคะเว้น3โซ่นะ เว้น3โซ่ เนี่ยค่ะปักไปอย่างเงี้ย อันนี้มันจะยาวเดี๋ยวบุภาทำเป็นตัวอย่างให้ดูหน่อยหนึ่ง อันนี้บุภาเว้นเนี่ย3โซ่นะคะตรงนี้3โซ่นะ เดี๋ยวจะถักกลับไปกลับมาให้ดูนิดหนึ่งตัวอย่างเนาะ หรือจะถักให้จนเสร็จ <laughs> ถักมันจะเป็นการถัก ย้อนไปย้อนมานะคะเพราะเราไม่ได้ถักจากชายเป็นวงกลมขึ้น เราถักแนวเอียง ใช้พันหัวเข็ม1ครั้ง ดึง2จังหวะนะคะ ที่บุภาใช้เข็มหัวเล็กนะคะมันเวลารีดอ่ะมันจะสวย มันจะไม่แตกตรงหลัก เว้น3โซ่นะคะตรงโซ่นะให้เว้น3โซ่ แล้วก็ตรงเนี้ยเราเว้น1โซ่ ถ้าเราถักเป็นโซ่ยาวๆนะเว้น3โซ่ อันนี้อยู่ที่ว่าเราจะเอาไอ้ตัวดอกมันเนี่ยค่ะจะเอากี่ดอก คือเข็มหัวเล็กนะคะเวลาถักมันจะแน่นเอง มันจะแน่น ตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ยตรงที่เราเกี่ยว ช่องว่างมันน้อยใช่ไหมคะแล้วเวลารีดอ่ะมันก็จะสวย เพราะไหมพรมอ่ะมันย้วยยังไงก็ย้วย เข็มเบอร์ 1.3 นะคะไหมพรมเส้นเล็ก เว้น1โซ่ ฝนตกสู้เดียวเอง <laughs> ตกนิดเดียว ไม่ยอมตกเยอะ เมื่อวานไปดอนหวายมาของกินเต็มผลไม้นะไม่ได้ไปมาในรอบ3 ปีแล้วค่ะบ้านก็อยู่ไม่ไกลจากดอนหวายแล้วค่ะอยู่ใกล้ๆกัน กลัวโควิดไม่ได้ไป เมื่อวานไปก็เลยซื้อ พวกผักพวกผลไม้ ขนม ดอนหวายนี่ของกินนี่เพียบ ที่จอดรถแทบไม่มีนะคนเยอะอยู่ ประเทศไทยนี่อุดมสมบูรณ์จริงๆ นะคะถักไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเอาพอถักตรงนี้แล้วเดี๋ยวบุพาย้อนให้ดูนะเดี๋ยวมันจะที่จริงลายนี้ไม่มีอะไรค่ะลายนี้มันง่ายๆแต่ว่าภาพรวมออกมาจะสวยนะ อันนี้ถัก สักวันหนึ่ง2 วันก็เสร็จแล้วค่ะ เพราะบุพาถักมาได้ครึ่งทางแล้ว พอรอบสองนะคะรอบสองนะ ถักให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ ขึ้นหลัก3หลักอันนี้ก็เรามารวบนะคะพันหัวเข็ม นี่ค่ะรวบ นี้แล้วก็3โซ่ เว้น3โซ่นะคะ ปักลงบนหลัก อันนี้คือ ที่ พันหัวเข็ม1ครั้งดึง2จังหวะเนี่ยค่ะต้องการให้หลักมันยาวเพราะว่ามันจะได้มีช่องว่างไม่ร้อนด้วยมันเป็นไหมพรมนะลายนี้ก็ค่อนข้างหนาอยู่ แต่ถ้าตามแบบเขาจะหนากว่านะคะอันนี้บุพา ทำออกมาจะบางกว่าเพราะใส่โซ่เข้าไปเพื่อให้มันมีช่องว่างจะได้ไม่ร้อนมาก นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเสื้อหลวมๆใส่สบายๆอย่างนี้ค่ะ ตัวใหญ่ๆพักนี้ถักเสื้อตัวใหญ่ๆค่อนข้างหลายตัวอยู่ อันนี้3โซ่นะคะ ไหมพรมพอไปรีดมันจะเรียบเลยนะคะเรียบกริบเลยนะ รีดครั้งเดียวค่ะตลอดการใช้งาน ซักด้วย ซักผ้าก็แช่ แฟบไว้ก่อนนะคะแช่แฟบไว้ก่อน สักพักหนึ่งแล้วค่อยไปขยี้เบาๆแล้วก็ ลงน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ตากจัดให้เรียบร้อย เวลาตากนะคะ พาดกับราวตากผ้าก็ได้ถ้าพาดมันจะ ทรงมันจะอยู่ค่ะ พาดเสื้อให้อยู่กลางตัวให้อยู่กลางราวนะเสื้อตัวเสื้อ ถ้าใช้ไม้แขวนมันอาจจะไม่อยู่ทรงนะคะ แนะนำว่าให้พาดกับราว ตากจะดีกว่า แล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องรีดอีกค่ะพอเราถักเสร็จนะคะเรารีดใช่ไหมคะ รีดแล้วก็ค่อยไปซัก หลังจากนั้นไม่มารีดอีกนะคะรีดครั้งเดียวตลอดการใช้งานอันนี้คือ ที่บุภาชอบใช้ ไหมพรม ไม่ต้องรีดบ่อย ตอนนี้ถักได้เยอะแล้วค่ะ ก็มีใส่ ไปไว้เป็นแบบถ่ายลงในเพจบุบผาพารวยใน Facebook อะค่ะ เผื่อว่าวันหนึ่งจะได้เอาไปลงขาย ก็ตอนนี้ ได้เยอะแล้วได้100 กว่าตัวแล้วค่ะ <laughs> ถักสะสม ก็ไว้ ค่อยจะไปขายทีเดียว อันนี้นะคะรอบนี้นะก็จะมาเป็นแบบนี้ แล้วรอบสุดท้าย พาทำย้อนให้ดู อันนี้ขึ้นต้นด้วยโซ่4นะคะรอบสุดท้ายนะโซ่4ใช้ พันหัวเข็ม1ครั้ง ดึง2จังหวะนี่นะคะ ดึงอย่างนี้ ตรงมุมมันนะ แล้วก็เว้น3โซ่3โซ่แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งดึง2จังหวะ แล้วก็อย่าเพิ่งดึงตรงมุมบนนะคะแล้วก็มาข้างล่างก่อน มาเข้ามัดตรงนี้ พันหัวเข็ม1ครั้งดึง2แล้วก็รวบ เสร็จแล้วก็3โซ่ค่ะ3โซ่ นะคะพันหัวเข็ม1ครั้ง นี่นะ3โซ่ มันก็จะค่อมหลักอยู่นะค่อมหลักอยู่ คือได้สีตรงตามแบบเป๊ะเลย <laughs> วันนั้นไป ก็เลยซื้อมา พอมาเห็นลายนี้ก็เลยเอามาใส่ใช้ได้เลย ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วถักเป็นตัวแล้วเดี๋ยวเอามาลงให้อีกคลิปหนึ่งค่ะ คลิปสั้นๆนะของบุปผาจะเป็นคลิปสั้นๆ คือสอนตัวอย่างลายให้นิดนึงค่ะสอนตัวอย่างลายให้นิดนึงไม่ได้มาเข้าตัวเนาะ จะได้มีหลากหลายลายไว้ดูไว้ทำ เพราะบางทีก็ ชอบไม่เหมือนกันนะ ลายนี้คนนี้อาจจะชอบ คนนี้อาจจะไม่ชอบอย่างนี้ค่ะ พอมา ตรงนี้ที่เราจะขึ้น อันแรกนี่นะ เราก็ โซ่3แล้วก็พันหัวเข็มปักลง ตรงหลัก ตรงกลาง แล้วก็โซ่1ปักลงตรงนี้ ตรงกลางนะคะเนี่ยค่ะตรงช่องตรงกลาง แบบเสื้อส่วนใหญ่ของบุปผาไม่มีแพทเทิร์นนะคะ เกือบจะ 90% ไม่มีแพทเทิร์น <laughs> เพราะไปถ่ายจากแบบเสื้อของต่างประเทศมา ก็เลือกเอามาบางลายที่ชอบอะค่ะ แต่ว่าเขาก็มีเยอะนะ มีลายเยอะนะ บางลายก็ยากมากบุปผาก็ไม่ได้เอามาสอน ก็ถ่ายไว้แล้ว แต่ว่า บางลายมันยากแล้วบุปผาแกะไม่ออก แกะลายไม่ออกค่ะ ก็ไม่ได้มาสอน ก็เอาลายที่แกะออก แล้วก็ พอถัก คือบุปผาจะถักด้วยแหละ ก็เอามาลง ถักได้ไวๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะ ได้ประมาณนี้ อันนี้คือตัวอย่าง ให้ดู นะคะ แต่พอไปรีดมันก็เรียบ ก็จะเรียบออกมาสวย นี่นะคะ เป็น แนวเอียง อันนี้บุปผาเปิดตรงวงแขนนะ ตรงวงแขน เดี๋ยวพออีกมุมหนึ่งที่เราขึ้นนะคะ เราเอามาชน เราค่อยมาต่อ ข้างเดียว พอถักมันมาชนลายมันนะคะ แล้วค่อยมาต่อ อันนี้วงแขนก็เปิด วิธีทำวงแขนก็ นะคะ พอมาได้ถึง พอเราถักตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ขึ้นโซ่ ขึ้นโซ่ตรงนี้นะ ขึ้นโซ่ตรงเนี้ย โซ่ยาวๆมาก่อน ให้มาเผื่อไว้หน่อยนะคะ เผื่อตรงเนี้ย เผื่อไว้สักประมาณ 4-5 โซ่ แล้วเราก็มาถักลายเนี่ย ไล่ไปไล่ไป เนี่ยค่ะ แล้วก็ปักมา ก็กะเอา นี่เนี่ยค่ะ กะเอาให้มันชนเห็นไหม กะเอาให้มันชน มันก็เว้นประมาณ3โซ่นี่แหละค่ะ แต่กะให้มันชน ให้มันชนกับอันอีกฝั่งหนึ่งนะ ให้มันชนกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่ะ วิธีต่อ อันนี้เปิดวงแขนนะ อันนี้วิธีเปิดวงแขนนะคะ ส่วนตัวหัวไหล่เนี่ย เราต้องมาทำ เราค่อยมาต่อหัวไหล่เนี่ยนะ ค่อยมาต่อ ค่อยมาต่อตรงคอว่าเราจะเอาคอปาดขนาดไหนให้ถักสอง ให้ถักด้านหน้าด้านหลังให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมากะ ว่าตรงคอเราเนี่ย ตรงคอปาดเนี่ยเราจะเอาปาดประมาณไหน ตรงไหล่ตรงแขนเนี่ยค่ะอันนี้ทีหลัง เนาะ เปิดเสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อตัวสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยม ใหญ่ๆนะคะ ลองทำกันดู เพราะบุผาว่ามันก็น่าจะโอเคนะมันน่าจะสวยนะ <laughs> ในความรู้สึก มันน่าจะสวยใส่สบายดีอะ เพราะเห็นแบบนี้ มันเรียบๆค่ะเรียบๆแต่สวยอะ อันนี้เขาแต่งขอบนะแต่งขอบเนี่ยค่ะขอบคอ เก็บตัว X รอบนึง แขนรอบนึงชายรอบนึงค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเก็บเนาะแต่อันนี้แขนยาวฝรั่งเขาก็แต่แขนยาวมันสุภาพกว่าแขนสั้นนะแต่ทีนี้ว่า เราร้อนนะเราเมืองร้อน แล้วก็จะเข้าหน้าร้อนมากก็เลยต้องเอาเป็นแบบนี้ตัวนี้ลองทำกันดูนะคะแบบง่ายๆอันนี้เราจะใช้ไหม summer ก็ได้นะไหมอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบค่ะ คือแต่ละคนชอบไหมไม่เหมือนกันเนาะอาจจะชอบถักไหม summer อย่างเงี้ยค่ะหลายคนจะชอบไหม summer นะแต่ของบุผามันเจ็บมือ ก็ไหมขนาดไหมพรมมือยังเป็นรอยเลยเนี่ยค่ะเห็นไหมเป็นร่องเป็นรอยเพราะไม่ได้ใส่ปลอกนิ้ว นะคะก็แต่ว่า ไหมพรมมันนุ่มสบาย <laughs> แต่ความคงทนมันสู้ไหม summer ไม่ได้นะคะสู้ไหม summer ไม่ได้ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะสั้นๆลองทำกันดูเนาะหลากหลายลายค่ะฝากไว้ด้วยค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ